ไอ้ยิงก็สมใจปรารถนานะขับเจ้าน้องมะนาวนะ เห็นเลย
โอ้
เอ้ย
โอ้
ว่ายิง ไอ้ยิงมาเที่ยวไหนนี่ดูระเบิดทุกเที่ยวเลยนะ
โอ้ฝนก็จะตกครับผม โอ้ฝนมาแล้ว ไม่รู้ว่า ใครจะแบบไหนนะเนี่ยนะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วเดี๋ยวหลบฝนด้วยสินิด
มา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 
โอ้
จะเสี่ยงไหมนี่
ไปไปไปทันทัน
มาเดี๋ยวส่งท้ายด้วยเจ้านมเย็นนะพลัง พันแรงฮ่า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  โอ้เอากาแฟผมมาคืนเลย คนทรยศ จานชูก็โดน ลดลดตำแหน่งบอก
เออ
ให้มาขับรถไถบอก
ไม่ไม่ช่วยช่วย
<laughs> อ๋อมาช่วยเฉยๆใช่ไหม
เออมันมันทางมันวิ่งยาก
มาช่วยเฉยๆสักเดือนหนึ่งเนาะ
<laughs> ดีเลยเลยเนาะ
เพราะไม่มีใครขับรถไถ
อืม
จอดนี่แหละรอดันตูดเนาะ รอดันตูด
แมคโครแมคโครดัน
อ๋อไม่โครนะ
โอ้ฝาท้ายหลุดเปิดทุกคันเลยเสติ้นวางดินแรงโพด
เออชอบระเบิดทุกที่เลย เนอะ ไม่ตกหรอก
เสติ้นวางดินแรงโพดอ่ะฝาท้ายหลุดเลย
นกแก้วอ้าเลยเนาะ
ตึม นั่นแหละ
โอ้ โอ้อันตรายเนอะไอ้ คันนู้นอ่ะ
ทัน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 ยังไงก็ทันโนคันนู้นคันนู้นก็ทัน
อืม เนี่ยฝนตกมาแล้วนะทุกท่านนะ ทุกคนดูฝน เออลงเม็ดมาอย่างหนาเลยเปราะแปะเปราะแปะเลยนี่ มาจะรอดไหมคันเจ้านมเย็นนี่
รอดรอดรอด
ไปไปไป
อ่าไปเร็ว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  อ้าวแค่นี้ก็อยู่แล้วครับผม เอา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 จันชูส่งจันชูส่ง เอาส่งเอ๊บเอ๊บ <laughs> โอ้
โอ้ เบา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 ลูกพี่
แค่นี้เอง ไปไม่ไหวซะแล้ว โอ
แรกคันนู้นจะรอดจะรอดมันนะ
้ <laughs> เอาต้อง
ผมว่าถ้าเป็นผมผมไม่มานะ
ไม่ลงหรอกครับ
ใช่อันตราย
แต่แต่แต่เขามาแล้วเขาก็ต้องเอา
ดูว่าคันนี้ยังไม่รอดเลยอ่ะดูอ่ะลงข้างทางแล้วอ่ะ
เออไม่ลง ฮึบฮึบฮึบ
หัว
โอ้
ผมว่าขึ้นไม่ได้หรอกมั้ย เนาะ
โอ้ต้องจบแค่นี้แหละฝนตกหนักแล้วพอแล้ว เอายังจะสู้อีก
โอ้
เอายังจะใส่ครับ
ไอ้คันนู้นจะขึ้นไม่ได้เลยดูอ่ะโอ้
เออ
ลงข้างคลอง
โอ้โอ้
โอ้อันตราย อมอด ตาย ไม่รอดหรอก
ไปไปเราไปไป
เอ็งดูคันนู้นว่ะ เนี่ยทุกคนดู
สินิดไปดูกันนู้นไป
ตูดสะบัดแล้วนี่
โอ้คันนู้นยังไปไม่ไหวเลยคันนี้ยังโอ้เดี๋ยวขึ้นหน้ารถก่อนเปียกแล้ว เอ้ย โอ้ หมดเปียกแล้วเฮ้ยตกไหมวางตรงเนี้ย ฮึบ นู่ทำไมตก โอ้เปียกหมดเลย คันนี้ก็แมคโครเลยครับดัน มาแมคโครดันตูดมา เอาลุ้นลุ้นลุ้น เรามาดูหน้าตาคนขับตอนที่เขากำลังลุ้น <laughs> ฮึบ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  ฮึบอ่ะอ่ะ อ่ะปืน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 อ่ะเบิ้ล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 คันเร่งปืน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 หมดครับ
ยังจะมีดินมาอีก
<laughs> อ้าวฮึบฮึบฮึบ โอ้โหสู้จริงๆครับ อ่า โอ้ ดูทาง ดูทางสิครับ ฝนตกครับเละตุ้มเป๊ะเลย เหลือหน่อยเดียว เออ ดูอาจารย์ชู <laughs> โอ้ อ้าวอ้าว ไมโครเดินมาเรื่อยๆหรือมันไปเองไมโครป่ะ
โคดัน
อ๋อ เนี่ยมันจะปัดไปตรงเนี้ย มันจะลงเนี่ยเฮ้ยไปเอาไปมือผ่อนอันนั้นทำไมแมคโครไม่มาป่ะ
มันคงมาไม่ถึง
<laughs> โอ้ ฝนตกนิดเดียวเองครับ ก็ โอ้โห สู้จริงๆ เออ โอ้ เอาดริฟครับดริฟดริฟ อ่า พ้นแล้วครับ พ้นขีดอันตรายแล้ว
ยัง
อ๋อยังเหรอ <laughs> อยู่ตรงไหนอีก
นี่แล้วทางนี้ อันนี้ไปไม่กล้าไปเลย
ไปนู่นนะ
นั่นแหละ
ทำไมอ๋อจะไปตรงนี้
มันลื่น
อ๋อ
กลัวมันถลายลงสระ
เออมันเป็นสระลึกเนาะ งั้นแมคโครก็เดินมานี่เลย
ต้องหาปลาไว้เดียว
แหมเที่ยวสุดท้ายนี่มาอย่างหนักเลย พอดีกองดินตรงนั้นก็เหลือหน่อยเดียว
เหลือหน่อยเดียว
เหลือประมาณสองสามรถ
ได้ไหม
ได้ไม่รู้ดิได้ไหมได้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 ไปเลยขนาดไอฮีงยังไปได้เลย
ยิงมันยังไม่ตกแรงเนาะ
เอ๊ะมันไปได้อยู่แล้วนะ แต่อย่าอย่าหยุดมันก็แล้วกัน เออเออ มาไม่ต้องเหยียบแรงถึงขนาดนะ
เยี่ยมเบาๆเด้
<laughs> ทำไมมันเหมือนเร่งแรงนะหรือรอบมันหมุนเร็ว
รมเร็ว
เออ โอ้โหสู้จริงๆครับ
อ๋อ
เออ
คนแดดทั้งฝน
เนี่ย
มันมาดอนลุยอย่างเดียว
<laughs> โอ้ ดูสิครับตกไม่ใช่ตกธรรมดาครับมาแบบรุนแรงด้วย หนักเลย เออ นี่เราก็ไปเทที่วัดนะครับไม่รู้ว่า เราก็ไปเราก็เทตรงไหนเราก็เทเลยให้แต่เทได้
เทวัดเทวัด เทโรงเรียนครับ
อ๋อเทโรงเรียนเหรอ
ครับ
เทถมสระ
ครับ
<laughs> คิดว่าจะไปเทวัด
ไปไว้ที่วัด
โอ้แปลว่าวัดต้องการดินอย่างเยอะนะแต่ เดี๋ยวค่อยไปอีกถ้าดินมันเหลือใช่ไหม
มันยังไงมันยังไม่มีที่ยัดดินต้องไปโกไปโกย
เอาไมโครไปกองไว้อะ
หมดเลย
แต่วัดอะ โอ้ดูสิครับ
มันเฉะ
อือหือ เละตุ่มเป๊ะเลย โอ้ อันนี้ผมก็นั่งหน้ารถมานะครับ นั่งหน้ารถกับมอส แมมมอส นั่งมาโอ้ อุ้ยสระไม่ใช่น้อยๆสระลูกอย่างใหญ่เลย โอ้ งานนี้ต้องแมคโครเลย โอ้ถ้าถมตรงนี้ได้ในพื้นที่อย่างกว้างเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งถอยนะ
เปิดแตรให้เขาอะ
เปิดเพลงก็ไม่ได้ยินหรอกเปิดเพลง
<laughs> นี่นี่นี่เทตรงนี้มอส
ลงไม่ได้
จม
ลงก็มิดเลยเลยตรงนี้
อ๋อ
เทไว้
โอ้โห อ๋อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้นะครับสวัสดีครับ